Babe, one more time, I'm done.
Where you done? Where you gonna go?
ได้
ได้ พอใช้ไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้ว
เปียกอ่ะ
เราก็จะเอาทิ้ง
ไม่ไม่ได้แบบของมันแพงอ่ะ เราก็ต้องเพิ่มราคามันก็มันก็สมควรแล้วแหละ
ยอมตัดหนวด
I need to go Thailand and get uh, my hair fixed.
อ๋อ เพื่อนๆ อยากจะไปเมืองไทยเพื่อจะไปปลูกผม
อยู่ได้ทิปมาแล้วห้าสิบบาททำถึงบ่ายสองวันนี้ slow นะเพื่อนๆ ปกติ ใครขายไม่ดีแต่เราขายดีจัด
ขายดีจัด
จะทำยังไงเนี่ย กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอาเร็วๆอ่ะเสร็จเสิร์ฟแล้วนะ อยากค่ะ
<laughs> อยากผัดแล้วใช่ไหม
เพจบอกว่าเพิ่งออเดอร์มาเสร็จแล้ว อาหาร
บอกว่าร้านเรากำลังลดต้นทุนนะเพื่อนๆ ลดต้นทุนก็คือ ให้กับเยอะๆ ข้าวให้แค่เนี้ย กับเท่านี้เห็นไหม มันคืออะไรนะเธอ เจ้าของร้านบอกว่าเป็นการลดต้นทุน กูเครียดเลยตอนนี้
บอกว่าความเร็วเป็นของใครความเร็วเป็นของปีศาจ ความฉลาดก็เป็นของเรานี่แหละ ช่วงนี้ขายดีจัดเพื่อนๆขายดีไม่รู้จะเอาเงินไปเก็บที่ไหนแล้ว
เวอร์วางอย่าโม้
ก็เลยไปซื้อรถไง บอกเลยนะว่าช่วงนี้ก็งงว่าทำไมวันนี้ทำไมช่วงนี้มันขายดีคนอื่นขายไม่ดีหรือเปล่าเราไม่รู้นะแต่เราแม่งขายดีทุกวันเลยอะยูดี้บอกว่าแม่ แต่ก่อนนะแม่ตื่นมาแม่จะบ่นนี่ยัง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 มึงอะลูกมัน วันนี้แม่บอกว่าแม่ตื่นมาปุ๊บแม่จะอารมณ์ดีแม่จะอวยพรให้พรเออขายดีๆนะวันนี้ไม่ไปทำงานเหรอโน่นนี่นั่นนะไม่ต้องรีบนะขอให้มันขายดีๆบลาบลาบลาเราก็เลยไม่มีวันไหนที่ slow อะอย่างน้อยอะ slow slow เราก็ยังได้เงินหนามาตรงไหนไม่รู้อะมันยังพออยู่ตัวมันก็คือตามเป้าที่เราว่าว่าอาจจะไม่แบบว่าพุ่งแต่มันก็มันไม่เคยอยู่อย่างเงี้ยมันก็จะอยู่กลางๆไม่งั้นก็ขึ้นอย่างเงี้ยเพื่อนๆไม่ค่อยลดลงนะแต่เรามารอดูตอนหน้าหนาวนี่ดีกว่าว่าเราจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตแต่ว่าตอนที่เราไม่มี breakfast แล้วนะเพื่อนๆก็ยังมีลูกค้าเดินเข้ามาขอ breakfast ซื้อ breakfast อยู่นะแต่ว่าเราก็ไม่มีแล้ว
มีอะไร
ผัดกะเพราไก่ผัดกะเพราถั่วพูผัดไทย ไทยไก่สลัดผัดไทยไก่ให้เวลากี่นาที
โอเค ไปแล้วนะ ลดต้นทุนโดยการ
ตอนแรกนะ
ลดข้าว ว่า
ตอนแรกอะนาตาคิดว่านาตาจะ ขึ้นค่าอาหาร เราก็ เราก็ไม่คิดว่ามันแฟร์กับลูกค้านะว่าของมันแพงอ่ะเราก็ต้องเพิ่มราคามันก็มันก็สมควรแล้วแหละแต่เราแบบว่าเราก็ยังสงสารลูกค้าอยู่เพราะว่าเฮ้ย เขาอาจจะแบบ ยังได้เงินเท่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าแต่อาหารเขาต้องมาซื้อแพงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ผลักความรับผิดชอบไปให้ลูกค้าแล้วเราก็คิดว่าเราก็ยังแบบเรายังไม่สบายใจในการขึ้นราคาแล้วก็เลยพยายามลดต้นทุนก็คือเออเดี๋ยวเราให้อาหารเขาน้อยนึงน้อยนึงก่อนเราอาจจะแบบตัดโน่นตัดนี่เราพยายามตัดต้น คนที่เราสามารถตัดก่อนออกได้ก่อนเนาะแบบว่า พอที่จะแบบช่วยช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ดูสิ จริงอันนี้คือ
End up ด้วยการไปตัดข้าวกับไม่ตัด
อันนี้คือจริงๆนะแบบ เราก็ก็พยายามที่จะให้ให้ลูกค้าจ่ายเออผัดไทยอาจจะราคาละสิบสามสิบเหรียญแต่อยากจะให้เขากินให้มันคุ้มที่สุดอะอะยังเลี้ยงแบบพนักงานอยู่ขนาดนี้พนักงานกินทุกอย่างได้หมดนะไม่เคยหวง แบบอยากกินอะไรกินอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอ้ยเออเราก็ยังอยู่พออยู่ได้นี่หว่า เราก็เลยคิดกับแอรอนงั้นเราไม่งั้นเราไม่ขึ้นค่าเช่าเอ้ยไม่ขึ้นค่า ค่าอาหารนะทั้งทั้งที่ค่าเช่าเราเพิ่มขึ้น
แต่เรามาลดข้าวแทน ใช้ไฟเตาเรามันก็จะอย่างเงี้ยเละๆอย่างเงี้ยเราก็
เราพยายามเอานะ
พอมัน slow แล้วเราก็แบบ อันเนี้ยผ้า มันเช็ดเตาอย่างเงี้ย มันก็ดำ พอใช้ไปประมาณอ่าสักครึ่งชั่วโมงแล้ว
เปียกอ่ะ
เราก็จะเอาทิ้ง
ไม่ไม่ได้แบบใช้จนมันเปียกอ่ะมันแบบเปียก
เห็นไหม อือฮึ
ไม่ comfortable อ่ะแล้วก็
ใช่ไหมเราทิ้งแล้วก็เราจะมีผ้าใหม่ตรงนี้ นี่นะเพื่อนๆเราก็ผ้าใหม่ออกมา
เราใช้ทีละสี่ร้อยผืนนะค่ะ
อ้าว
เราจะไปเปิดน้ำทำไม
อ๋อไม่ฉันจะ clean เวลาเราอ่าไปสักพักอย่างเงี้ยยูก็จะเอามา
แห้งแล้ว
clean อย่างเงี้ย ไปนะเพื่อนๆเวลาเราไม่อันนี้แล้วก็ถูๆตรงนี้ด้วย ถูๆไปด้วยพยายามให้มัน clean clean อย่างตรงน้องตรงนี้อย่างตรงนั้นอ่ะเพื่อนๆเราจะ clean ทุกๆทุกๆสามนาทีเรา clean ไม่ได้นะ the end of the day เราก็จะมา clean ไป อย่างเงี้ยมีออเดอร์เข้ามาอีกแล้วเห็นปะ มีออเดอร์เข้ามาอีกแล้ว อย่างที่ยูบอกว่าเพื่อนๆวันนี้ใหม่ๆหยุด อาตาก็จะต้องได้ผัด
ใดๆเวลาพนักงานขอลา
นี่จะบอกว่าพนักงานของเราอ่ะทำงานหลายที่ยกเว้นใหม่ๆแล้วก็หมายถึงพนักงานพาร์ทไทม์ส่วนใหญ่นะเพื่อนๆ wait ส่วนใหญ่ทำงานหลายที่เขาจะไม่พยายามเขาจะแบบไม่ค่อยไปลาร้านอื่นแต่เขาจะมาลาร้านเราเพราะว่ายูเป็นคนใจดีทำไมอะพี่ต้าอันเนี้ยอ่ะลูกค้าบอกว่า medium medium กินไม่ได้นะเพื่อนๆนะเขาก็ส่งเราคืนมาเราอย่างเงี้ยเราทำยังไง เราทำไงเราไม่กินที่เหลือโน่นนี่นั่นกินไม่ได้แล้วเราก็จะต้องทำใหม่ให้เขา ลูกค้าคือคนสำคัญนะเพื่อนๆนะ ถ้าเขาพูดแบบถ้าเขาแบบว่าเอ้ยมันกินไม่ได้จริงๆเราก็ไม่อยากจะให้เขาเสียเงิน
ผู้หญิงผู้ชาย ก็ไม่ได้ใส่เยอะนะ
โอ้ดูกล้ามเธอสิเฮียน เนี่ยเพื่อนๆค่ะอย่างนี้ลูกค้าเขาก็มาคืนเนี่ยมันเยอะมากเลยนะ คือมันเสียดายของไงเราไปทำใหม่ไม่ได้เราแก้ไม่ได้แล้วเพราะว่ามัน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 เผ็ดอะก็คือมีเดียมนะมันไม่ได้เผ็ดมากแต่เขากินไม่ได้ แก้ยังไงมันก็ไม่เหมือนทำใหม่อะเธอ มันก็จะไม่ประทับใจลูกค้าด้วยไง เพื่อนๆจ๋า วันนี้ยูก็มาทำงานด้วยสภาพจิตใจที่เหมือนคนอกหักนะ หลังจากที่ผิดหวังกับการ offer บ้านไป แน่นอนอยู่แล้ว บ้านที่ดีก็ต้องมีคู่แข่ง ถ้าเราให้ราคาเขาแบบไม่ดีพอหรือมีคนที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนการประมูลนะเพื่อนๆประมูลชนะเราเขาก็ได้ไป นั่นแปลว่าคนนั้นคงจะชอบบ้านหลังนั้น มากกว่าอยู่ด้วยซ้ำถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เราก็ move on ไปบ้านหลังใหม่ ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้มันมันเกิดขึ้นกับยูประมาณห้าปีที่แล้วอ่ะตอนที่ยูจะซื้อบ้านเพื่อจะให้ตัวเองอยู่เนาะเราก็ offer ไปหลายหลัง แล้วก็อกหัก ตอนนี้ก็ดูแลจิตใจตัวเองเพื่อนๆ วันนี้ wait ของยู wait ของเช้าวันเสาร์ขอลางานนะเพื่อนๆเพราะว่าไม่มีคนดูลูก ตารางก็จะมาตกตรงที่ยูตรงที่เราจะต้องแบบว่าเป็นทุกอย่าง เป็น wait เป็นเชฟ เป็นคนล้างจาน เป็นทุกอย่างแล้ว ชีวิตร้านอาหารก็จะประมาณเนี้ย ประมาณสามโมงเย็นอย่างเงี้ยก็จะมี wait อีกคนเข้ามา เพราะฉะนั้นยูก็จะเป็นไทยแล้วในตอนนั้น เสร็จแล้วนะเพื่อนๆไส้ย่างของยู ทั้งหมดนี้ยูซื้อมาสามเก้าเก้า สามร้อยเก้าสิบเก้าไม่ใช่สามเหรียญเก้าสิบเก้า นี่ดู เอาใส่ในเครื่องพิซซ่านะเพื่อนๆอือหือสองรอบ
เหรอ คือเฮ็ดง่ายแท้
เอาเป็นไงบ้าง แซ่บบ่
อร่อย
เดี๋ยวกำลังทำแจ่ว เพื่อนๆชอบกินแบบไหน อันนี้ขมๆหน่อยนิดนึง
เขาสั่งอะไรครอบครัว
ยังไม่สั่งเพิ่งมานั่ง
เธอแสบจิ้มพ่อใช่ไหม
ใช่
มันหวานอยู่แล้วเขาไม่ใส่น้ำตาลมันจิ้มผมอ่ะเนาะ
ต้องเฮ็ดใหม่เหรอ
เออเสียของเบิร์ด
กินไปเหอะน่ะอย่าบ่นเฮ็ดเอง
ใช่ไหมแบบว่า สมองมันแบบว่ามันต้องเปรี้ยวแล้วก็ขมไงตื่นกินเข้ามาหวานเจี๊ยบอย่างเงี้ย สมองไม่ปรับไม่ทันเลย
ออเดอร์ได้ของยู table หนึ่งนะคะ เพื่อนๆก็จะมี Boom Boom Chicken Boom Boom Chicken Drunken Noodle Hibachi Chicken Kids Noodle พิซซ่าพิซซ่า มี small cheese pizza นะคะ มีสอง spring roll and calamari เป็น drink น้ำเขาก็มี tea sweet tea โซดาแล้วก็ milk ticket นี้ทั้งหมด ร้อยยี่สิบแปด เหรียญนะเพื่อนๆ ร้อยยี่สิบแปด เหรียญ วันนี้ทำเซลล์ให้ร้านได้แล้ว ร้อยยี่สิบแปด เหรียญ Boom Boom Chicken hot ที่มีฮาบาชิไก่อยู่ฝั่งทางโน้น นี่ appetizer ของเรา spring roll สองออเดอร์ นี่นะคะ ยูจะบอกว่ายูได้โต๊ะที่สองแล้วนะคะเพื่อนๆเขามาถามหา breakfast อีกแล้วใหม่ๆเอ้ยอุ้ยก็ยังดีกว่าไม่มีคนถามหานะเว้ย พี่ก็บอกว่า ลองกินอะไรอย่างอื่นดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าโอเคได้เดี๋ยวจะลองอาหารไทย นี่เพื่อนเลยก็ได้ทิปพิซซ่าไปแล้วนะ ชีสพิซซ่าธรรมดาเฉยๆเอาหาจานก่อน บอกเขาว่าเอ้ยคุณกล้าหาญมากเลยที่เคยที่พาลูกสามคนมากินข้าวว่าฉันพามีลูกสี่คนฉันไม่เคยพาไปไหนเลยแอรอนเปิดเพลงหน้าร้านแบบตืดตืดมาก คิดว่าคาดว่าลูกค้ากินข้าวลูกค้าก็ใจจะ ออกมาอย่างเงี้ย อ่ามาแล้วนะเพื่อนๆ Boom Boom Chicken นี่ออเดอร์ขายดีอันดับสองของร้านนี่ ไปแล้ว
มาตาจะไปเวเกชั่นอีกแล้ว
ไปแก้วแม่บอกเงินเยอะเยอะแต่ไม่ใช้นี่กูเลย
บอกว่ามาตาจะไปเวเกชั่นอีกแล้วแม่บอกเงินเยอะเยอะมากแม่ใช้ไงก็ไม่หมดแล้วนี่กูล่ะแม่บอกไง โอ้นี่แม่เก็บไว้ก่อน
เขาบอกเลยว่ามาตาก่อนไปเขียนเช็คให้ด้วยนะคะ อันนี้ another Boom Boom นะเพื่อนๆ นี่เขากิน hot แล้วก็มีผัดไทยเดี๋ยวยูรอไปพร้อมกันเลยแล้วกัน คนโกหก
คนหลอกลวง
โกหกหลอกลวงอะไร
โกหกหลอกลวงเขาเรียกว่าผักชีโรยหน้า
อ่าเพื่อนๆผัดไทยก็ ผัดไทยก็จะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนๆ
โกหก
ผัดไทยประมาณนี้คือเยอะมากประมาณสามกิโล จานก็สามกิโลแล้ว Boom Boom Chicken อ่าโต๊ะที่สองของยูวันนี้ ไปเสิร์ฟแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋าโอ้โห เสิร์ฟเสร็จไปสองโต๊ะแล้วเดี๋ยวยูจะมารีวิวให้ดู ตึ๊ด เสิร์ฟเสร็จไปสองโต๊ะแล้ว Employee Tip Review นะคะเพื่อนๆยูได้ทิปมาทั้งหมด ยี่สิบ เหรียญนะเพื่อนๆ แล้วก็ให้อีกในบัตรเครดิตอีก ห้า เหรียญก็เป็น ยี่สิบห้า เหรียญยูเสิร์ฟตอนแรก ก็ก็ประมาณเกือบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์เนาะ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ I don't know แล้วก็โต๊ะที่สอง ก็คือบิลทั้งหมดเขาสั่ง ผัดไทยแล้วก็ Boom Boom Chicken แล้วก็โซดาทั้งหมด สามสิบห้า เหรียญนะเพื่อนๆ แล้วเขาให้ ทิปยูมา ห้า เหรียญก็โอเคนะสำหรับยูทำไปแล้วสองโต๊ะได้ทิปมาทั้งหมด สามสิบ เหรียญสองโต๊ะ อันนี้โต๊ะอีกโต๊ะหนึ่งสองคนยูก็เสิร์ฟไป ก็เลยมาดูว่าเราจะได้ทิปทั้งหมดกี่บาทวันนี้สำหรับการทำงาน สิบโมงเช้าถึงบ่ายสามโมง แต่อย่างที่ยูบอกเพื่อนๆ โรงเรียนมันเปิดเทอมไปแล้ว โรงเรียนเปิดเทอมไปแล้วเราก็จะมีแค่แบบ local local ที่มาทานข้าวก็จะเน้นเน้นประหยัดเนาะ local จะเน้นประหยัดแล้วก็ไม่ได้ท่องเที่ยว แต่ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวเวลาไปกินข้าว
โอเคไหม
คิดไหม
ฮะ
เวลาไปกินข้าว
ทำไมกินข้าวแล้วทำไม
มึงไม่ต้องสิงกันขนาดนั้นก็ได้
อะมันไม่ได้จิกมันจะฆ่ากูอ่ะ Babe, you go one more time, I'm done.
Where you done? Where you gonna go?
ได้
ได้ Aaron, a lot of people comment on the Facebook like you cut the beard, you look handsome.
I did cut it.
From last time, remember long time ago you cut, you look handsome.
Yeah, it looked terrible.
แอรอนบอกว่าขี้เหร่เวลาตัด หนวด
I look stupid when it's like
You rather than
this long. When it's this long, I look goofy. Look like a, I don't know, funny.
Goofy Funny.
Yeah, not not look good. Now like Viking, Viking look can braid it and then it look look good, look strong. Like I wanna carry a hammer around, you know, or an axe, an axe maybe.
Carry the hammer around. Okay.
Everybody's scaring me. Good.
เมียบอกให้ตัดหนวด แอรอนไป
ตัดผม
If I cut my beard, then I look like little boy.
So
It's not good.
little boy อ๋อ ไม่ชอบ So you rather than shave your hair instead of cut your beard?
And there's yeah, because my hair sucks. It's like balding right here.
อ๋อ หัวล้าน ยอมโกนผมดีกว่า ยอมตัดหนวด
I need to go Thailand and get uh my hair fixed.
อ๋อ เพื่อนๆ อยากจะไปเมืองไทยเพื่อจะไปปลูกผม
อ๋อ
Somebody, uh, somebody have uh know somebody good that can fix my hair?
เอมม่าไม่ น่ารักเลย
How much? Let me know.
How much? โอโอเคแอรอนถาม ใครปลูกผมได้ปลูกผมดี บอก
I need to book an appointment next year.
ไอจะไปปลูกผมปีหน้า
เปเปบอกว่าจะให้แฟนไปปลูกผมที่ไหนนะเอ่ออินเดียไม่ใช่เหรอหรืออะไรอ่ะ
อินเดียไปปลูกผมที่อินเดีย
And then we all go full moon party and Koh Phangan.
ฟูนพารี
Yeah.
พะแนงพะแนง no กับพะงัน
Yeah, we all go full moon party, drink mushroom.
ตอเบต
พี่ยูที่อยากไปกินกั้งพี่เอาแล้วอยากไปกินกั้ง
No?
อ๋อ แอรอนชอบกินกั้งเนาะ เดี๋ยว you จะมาเช็คให้เพื่อนๆดูว่า มีอะไรไปบ้าง you ขายได้ยอดทั้งหมด สองร้อยแปดสิบหกจุดเจ็ดหก เหรียญนะเพื่อนๆ Hello, how can I help you here? ยอดทั้งหมด you ขายได้ สี่ โต๊ะ สองร้อยหกสิบแปดจุดเจ็ดหก มี to go order ที่ที่ที่ you ขายได้ ร้อยแปดสิบหก เหรียญ มีทิป to go สิบห้า เหรียญ แล้วก็มีทิปของ you ที่รับ สี่ สี่โต๊ะวันเนี้ย สามสิบเอ็ด เห็นไหมอะ สามสิบเอ็ดจุดสองห้านะเพื่อนๆ แล้วก็มีเงินสดอีก ยี่สิบ ก็คือ you ได้ทิปมาแล้ว ห้าสิบ บาท ทำถึงบ่ายสองวันนี้ slow นะเพื่อนๆ ปกติ เสาร์ที่แล้ว you ทำแต่ you ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไม่ได้ถ่ายคอนเทนต์ลงนะ you ได้ประมาณ ร้อยสิบ เหรียญแต่มันยุ่ง แต่ you ถือว่าโอเคนะแบบว่าเดินไปเดินมา ชิลๆเดี๋ยวอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะส้มเขาก็จะเข้าเลยนะเพื่อน you ก็จะ clock out ออกแล้วก็กลับบ้านไปดูลูกเดี๋ยวตอนเย็นก็จะมาใหม่ ยอดเซลล์ทั้งหมดของที่ร้าน เครื่องเนี้ย รหัสของ you จะสามารถดูได้หมดนะว่ายอดเซลล์กี่บาท wait คนไหนได้ทิปเท่าไหร่ มี you จะวอยได้ you จะแก้ไขทุกอย่างได้ you จะรู้ report ของที่ร้านหมด เพราะว่ามันเป็นรหัสของ you แต่ถ้าเป็นรหัสของ wait คนอื่นมันก็จะสามารถเขาเรียกว่าอะไร you ไม่สามารถดูอย่างอื่นได้ที่เป็น confidential ของร้าน you จะดูได้แค่เนี้ย อย่างที่ you บอกร้านอาหารไม่ได้รวยเวอร์วังขนาดนั้น วันที่เรารวยก็มีวันที่เรา slow อย่างเงี้ยก็มีเห็นไหมก็จะเงียบๆโอ้อย่างเงี้ยเงียบๆคุยกับดอกกล้วยไม้ปลอมไปอยู่ข้างหน้าไปเดินไปข้างหลัง กินข้าวอย่างเงี้ย หาอะไรกิน นี่ใหม่ๆทำอะไรให้กินเดี๋ยว you พาไปดูก่อน โอ้ยทานัง <laughs> ไม่ได้อะไรกิน
ใหม่ได้ไข่กุ้งกับมิโซะซุปแล้วก็มีแมลงแล้วก็ส้มตำ
ส้มตำอุ้ยส้มตำใส่เส้นบุกด้วย
ใส่เส้นบุกให้คุณแม่ชอบกินเส้น
นี่ ใช่ไหมที่ชอบกินเส้น ไหมทำไมวันนี้มัน slow จัง
ไม่ slow หรอกค่ะเดี๋ยวเย็นนี้ก็เจอบุกหนักเลยเชื่อได้เลย
ก็ได้ใช่ไหม วันนี้เอากี่ ticket เอายอดเท่าไหร่
น่าจะไม่เกินร้อยยี่สิบห้านะวันนี้
ร้อยยี่สิบห้า ticket โอเค เดี๋ยวลองดู แม่หมอของร้าน กินก่อน